เรื่องมาติกะมาตา ครั้งหนึ่งมีบ้านตำบลหนึ่งชื่อมาติกะคาม ใกล้เชิงเขาในแว่นแคว้นของพระเจ้าโกศล ภายหลังวันหนึ่งภิกษุประมาณ60รูป ทูลอาราธนาให้ตรัสบอกพระกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์ในสำนักของพระศาสดาแล้วไปสู่บ้านนั้น ถ้าไปเพื่อบิณฑบาต ลำดับนั้นมาตาของเจ้าของบ้านชื่อมาติกะ เห็นภิกษุเหล่านั้นแล้วนิมนต์ให้นั่งในเรือน แล้วอังคาสด้วยข้าวยาคูและภัตอันมีรสเลิศต่างๆ และถามว่าพวกท่านประสงค์จะไปที่ไหนเจ้าคะ ภิกษุเหล่านั้นบอกว่า พวกฉันมีความประสงค์จะไปสู่ที่ตามความผาสุก มหาอุบาสิกานางทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายชลอยจะแสวงหาสถานที่สำหรับจำพรรษา จึงหมอบลงที่ใกล้เท้าแล้วกล่าวว่า ถ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจะอยู่ในที่นี้ตลอด3 เดือนนี้ไซร้ ดิฉันจะรับสรณะ3 ศีล5 ทำอุโบสถกรรม ภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่า เราทั้งหลายเมื่ออาศัยอุบาสิกานี้ไม่มีความลำบากด้วยภิกษา จะสามารถทำการสลัดออกจากภพได้ ดังนี้แล้วจึงรับคำนาง ได้ชำระวิหารอันเป็นที่อยู่ถวายแก่ภิกษุเหล่านั้น ภิกษุเหล่านั้นเมื่ออยู่ในที่นั้น วันหนึ่งได้ประชุมกันและตักเตือนกันและกันว่า ผู้มีอายุ พวกเราไม่สมควรประพฤติโดยความประมาท เพราะว่ามหานรก8ขุม มีประตูเปิดไว้สำหรับเรา เหมือนอย่างเรือนของตนทีเดียว ก็แลพวกเราได้เรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้า ผู้ยังทรงพระชนอยู่แล้วจึงมา ก็ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย อันใครๆผู้โอ้อวด แม้เที่ยวไปตามรอยพระบาท ก็ไม่สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ บุคคลผู้มีอัธยาศัยเป็นปกติเท่านั้น สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิด